จัดงานไหว้พระชมเมืองนะคะบนยอดเขากบสามารถขึ้นไปนมัสการพระบรมสารีริกธาตุรอยพระพุทธบาทจำลองสมัยสุโขทัยขึ้นไปขอพรหลวงพ่อทองพระเกจิแห่งเมืองสี่แควแล้วก็ยังสามารถชมวิวทิวทัศน์นะคะของเมืองปากน้ำโพค่ะ ได้สามร้อยหกสิบองศาเลยนะคะบนยอดเขาค่ะ โดยบริเวณลานพระเจดีย์นะคะบนยอดเขากบแห่งนี้นะคะ นอกจากการจัดกิจกรรมไหว้พระชมเมืองในครั้งนี้ในปีนี้แล้วนะคะก็ยังมีการใช้บริเวณพื้นที่นี้นะคะในการจัดกิจกรรมทางพระพุทธศาสนา ต่างๆนะคะในทุกโอกาสค่ะ ไม่ว่าจะเป็นวันมาฆบูชาวันวิสาขบูชา ในการเดินธรรมยาตรานะคะหรือว่าพิธีเวียนเทียนรอบพระเจดีย์ ซึ่งประชาชนและพุทธศาสนิกชนค่ะก็สามารถขึ้นมาร่วมกิจกรรมต่างๆนะคะที่ทางวัดบูรณบรรพตพระอารามหลวงได้จัดขึ้นบนพื้นที่บริเวณบนยอดเขากบแห่งนี้ได้ค่ะ สำหรับเส้นทางขึ้นยอดเขากบนะคะเส้นทางบันไดค่ะ สวยงามนะคะเพราะว่ามีการปูกระเบื้องที่เป็นรูปดอกบัว ที่แฝงไปด้วยคติธรรมค่ะเหมือนบัวสี่เหล่าค่ะ ที่นอกจากจะสวยงามแล้วนะคะก็ยังถือได้ว่าเป็นคติธรรมคำสอน ซึ่งถ้าหากเรามองขึ้นไปนะคะมองจากด้านล่างขึ้นไปข้างบนค่ะ ในขั้นแรกนะคะช่วงแรกที่เราจะเดินขึ้นไปก็จะเป็น ภาพของดอกบัวค่ะที่อยู่ในโคลนตม ซึ่งเปรียบเสมือนพวกที่ไร้สติปัญญาและยังเป็นมิจฉาทิฐิแม้ได้ฟังธรรมก็ไม่อาจเข้าใจความหมายหรือรู้ตามได้ไร้ซึ่งความเพียร ยังแต่จะตกเป็นอาหารของปลาและไม่มีโอกาสโผล่ขึ้นพ้นน้ำเพื่อเบ่งบานนี่คืออยู่จำพวกเหล่าที่สี่นะคะก็คือยังอยู่ในโคลนตมส่วนดอกบัวที่อยู่ใต้น้ำค่ะเปรียบเสมือนพวกที่มีสติปัญญาน้อยแต่เป็นสัมมาทิฏฐิแต่เมื่อได้ฟังธรรมแล้วก็พิจารณาตามและได้รับการฝึกอบรมฝึกฝนเพิ่มอยู่เสมอ มีความขยันหมั่นเพียรไม่ย่อท้อมีสติปัญญามั่นประกอบไปด้วยศรัทธาปัสสาทะและในที่สุดก็สามารถรู้และเข้าใจได้ในวันหนึ่งข้างหน้าค่ะก็จะค่อยๆโผล่ขึ้นเบ่งบานได้ในระยะหนึ่ง และเมื่อเดินขึ้นไปนะคะก็จะไปพบกับดอกบัวที่อยู่ปริ่มน้ำซึ่งเปรียบเสมือนผู้ที่มีสติปัญญาปานกลางเป็นสัมมาทิฏฐิซึ่งเมื่อได้ฟังธรรมแล้วก็พิจารณาตามและได้รับการอบรมฝึกฝนเพิ่มเติมก็จะสามารถรู้และเข้าใจได้ในเวลาอันไม่ช้าค่ะซึ่งก็จะบานในวันถัดไป และชั้นบนสุดนะคะก็จะเป็นบัวที่อยู่พ้นน้ำเปรียบเสมือนผู้ที่มีสติปัญญาเฉลียวฉลาดเป็นสัมมาทิฏฐิเมื่อได้ฟังธรรมก็สามารถรู้และเข้าใจได้ในเวลาอันรวดเร็ว และเมื่อต้องแสงอาทิตย์ก็จะเบ่งบานในทันที นี่ก็คือคติธรรมนะคะที่เปรียบนะคะสำหรับบัวสี่เหล่าค่ะ ซึ่งคุณผู้ชมก็ได้เห็นนะคะเป็นภาพที่สวยงามสำหรับทางเดินขึ้นไปยังบนยอดเขากบแห่งนี้ ซึ่งในการเดินขึ้นสู่วัดนะคะก็สามารถที่จะเดินขึ้นบันไดค่ะจำนวน สี่ร้อยสามสิบเจ็ด ขั้นหรือใครที่ไม่อยากเดินนะคะก็สามารถนำรถขึ้นไปได้ถึงบนยอดเขาโดยจะมีถนนทางลาดนะคะขึ้นไปสู่ยอดเขาไปชมเจดีย์องค์ใหญ่นะคะที่สร้างขึ้นในสมัยสุโขทัย นะคะ รอยพระพุทธบาทจำลองบนยอดเขากบซึ่งเป็นรอยพระพุทธบาทจำลองในสมัยสุโขทัยประดิษฐานอยู่ในวิหารเจดีย์บรรจุพระบรมสารีริกธาตุพระพุทธรูปหินปางนาคปรกนะคะศิลปะสมัยเชียงแสนรูปหล่อพระหลวงพ่อทองค่ะที่เป็นที่เคารพนับถือของชาวจังหวัดนครสวรรค์ประดิษฐานอยู่ในวิหารข้างเจดีย์ใหญ่นะคะ